สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตอุปกรณ์นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่า พอดีวันนี้ผมเพิ่งได้ตัว pedal กระเดื่องมานะครับ ซึ่ง เป็นตัวนี้นะครับของ Yamaha นะครับ Yamaha ชื่อรุ่นเป็น KU 10 KU 100นะครับ KU 100นะฮะ ผมเพิ่งได้มา คราวนี้ เอามาเสียบใช้งานแทนของเดิมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยผมได้ set up ไว้ เป็น2 Channel นะครับ เป็น2 Channel นะครับChannel แรกก็จะเป็น Channel กระเดื่องปกตินะครับ ซึ่งเป็น trigger นะครับ เป็น trigger ซึ่งผมใช้แป้นกระเดื่องเป็นตัวนี้นะครับของคาโบนะครับ ซึ่งเราก็จะเซตไว้เป็น trigger นะครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งผมก็จะใช้ pedal ของ Hi-Hat ที่ modify ในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก่อนนั้นเนี่ยนะครับ ก็ modify เป็นคลิกเป็น trigger เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถ ใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายนะครับ ย้ายไปเป็น ผมย้ายเป็น Channel 3แล้วกัน เป็นสวิตช์3นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่า มันจะเป็น2กับ3นะครับเราก็จะเป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะ trigger จะเป็น2/3แล้วก็4/5นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็น4กับ5แล้วกันนะครับผมจะตั้งให้มันเป็นอันแรกให้มันเป็น trigger ก่อน นะครับผมจะตั้งให้มันเป็น trigger ก่อน เราจะเข้าไปดู นะครับว่ามันสามารถทำให้เป็นกระเดื่องได้ไหมนะครับ ได้นะครับนะอันนี้ผมตั้งให้เป็น trigger นะครับ ในช่องที่4นะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยน type นะครับ ดูซิมันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ จะเป็น head กับ rim นะครับ head กับ rim ได้เหมือนกันนะครับ เป็น trigger นะครับ แล้วก็ head กับ rim นะครับ ได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ตอนนี้ที่เหลือเราก็ต้องไป จัดการในเรื่องของ sensitivity นะครับ หรือ curve threshold นะครับ แล้วก็ level นะครับ แล้วก็เลือกเสียงอะไรที่เราต้องการนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราย้ายไปเป็น ได้เป็น footswitch นะครับ ผมลองดูนะ ซึ่ง footswitch ผมจะเซตไว้เป็นเสียงอื่นนะครับ ไม่น่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะได้ ก็จะเป็น foot control 34นะครับ ขออนุญาตเข้าไปดูก่อน D pedal foot control 34ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตรงงานนะครับ เป็นกระเดื่อง นะครับ เพราะนั้น ใช้งานได้นะครับ เพื่อน เพื่อนเพื่อนที่มี pedal นะครับของ Yamaha อยู่นะครับใน KU 10เอ้ยไม่ใช่ KU 100นะครับ ก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ อ่ะวันนี้ก็เอามาครับอัปเดตให้ชมกัน เดี๋ยวคืนนี้จะเอาไปใช้งานนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามมาด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย